สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
ไม่ถามจริงว่าอันนี้คือที่เราต้องมาทำงานเป็นหอสมุดห้องสมุดหรือว่าอาณาจักรของคนรวยเนี่ย
ฉันว่ามันคือห้องสมุดกลางป่า แต่ว่าไม่คิดจะอยู่กลางป่าขนาดนี้
มันใหญ่ขนาดมันใหญ่ขนาดนี้เลยนะเว้ยเพื่อน
ไม่เคยได้ยินข่าวเลยว่ามีมีห้องสมุดที่อยู่กลางป่าด้วย
ฉันฉันอ่ะไม่ได้ยินข่าวแต่ว่าฉันอ่ะเคยได้ยินในจาก YouTube ว่ามีอารมณ์แบบเป็นที่ที่แบบสวยงามเลยอ่ะแต่ว่ามันอยู่กลางป่าขนาดนี้ฉันว่าเออนั่นแหละตรงที่นายพูดอ่ะไม่เคยไม่เคยเห็นเหมือนกันอุ้ยแต่มันใหญ่มากเลยนะดูดิ
ว้าวเฮ้ย
ห้องสมุดบ้าอะไรวะเนี่ย
เราเราขโมยที่นี่ไหมฉันว่าเรารวยเลยนะ
อย่าบ้าขโมยได้ไงเนี่ย
เออใครนะลูกค้าเหรอครับทางห้างเราปิดแล้ว
เฮ้ย ไม่ใช่ห้องสมุดไม่เหรอ
เออเออ เออนั่นแหละตามนั้นเออเออพอดีว่าพวกผมไม่ใช่ลูกค้าครับ
ใครอะโจรเหรอหยิบปืนแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่เออ เออผม
เอ่อคนสมัครงานครับ
ใช่ครับ
อ๋อพวกแกคือคนที่สมัครงานใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเช็คประวัติแป๊บหนึ่งนะชื่อนายกุ้งกับก๊อกใช่ไหม
ใช่ครับ อืมไม่น่าใช่ชื่อเรา
ใครวะกุ้งกอกไม่ใช่ครับ
เอาเหรอไม่ใช่นั้นขอเช็คชื่อแป๊บอ่านายเฉลิมพลกับนายโทรศกใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ชื่อไม่คุ้นอีกแล้ว
ไม่ใช่ครับ
โอ้ยไหนดูแบบบวยกับแจ็ค
เอ้ย อันนี้ใกล้ๆเคียงมันรู้จัก
ไม่ไม่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอ้ยกี่คนอ่ะคนไทยเลยนะไม่ใช่กลับบ้านไปนะแซมเคียวยะ
ไม่ใช่เอ้ยใช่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 ผมแซมนิคิวยะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เอ้ยจะเอา
อ๋อเหรอโอ้ก็โอเคงั้นก็ประวัติทุกอย่างโอเคกรอกครบเรียบร้อยโอเคเรียบร้อยอ่ะงั้นเอานี่ไปชุดเปลี่ยนไปเปลี่ยนซะนะพวกแกเป็นเอ่อเวรกลางคืน
ใช่ครับ
ทำไมต้องมีกลางคืนด้วยครับไหนบอกว่าเอ่อที่นี่ปิดแล้วไม่ใช่หรอ
อ๋อไม่บอกเอาเป็นว่าทำกองกลางคืนแล้วกันนะ
โอเคครับ
แปลก
สมุดอะไรเนี่ย
อ่านให้หมดทำตามไม่ครบแล้วจะได้เงินด้วยเปลี่ยนชุดได้เรียบร้อย
แยกชุดอยู่ที่นายไหม
ๆฉันได้ชุดเดียว
เอออีกชุดนึงครับ
โอ้ย นี่เอาไปโอ้ยไม่เอาไปดีๆล่ะ
โอเค
โอ้ยใจเย็นสิครับ
เออที่เปลี่ยนชุดอยู่ทางไหนครับ
ขวา
ขวาทางนู้นเหรอครับ
นั่นซ้ายแม่
อ๋อทางนู้นแล้วกันนะไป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  เยอะแต่สักอย่างครับน้อง
อืมสลาครับสลา
มาให้ขอดูหน่อยเขาวิ่งเสร็จแล้วเว้ยน้องเอ้ยเสร็จแล้วนี่
เออสวัสดีครับ
ว่าไงน้องสวัสดี
อืมสวัสดีครับฟ้า
สวัสดีครับฟูไปไปเขามีหนังสือให้เดี๋ยวฉันลองอ่านก่อนนะเขาบอกว่ากฎข้อที่ศูนย์พวกคุณจะต้องเข้าร่วมเวรก่อนเวลาห้าทุ่มสามสิบและนั่งรอที่เคาน์เตอร์โปรดทำทุกอย่างให้เรียบร้อยเพราะคุณจะไม่สามารถลุกไปห้องน้ำได้ถ้าหากไม่มีเหตุบางอย่างถ้าหากคุณมีโทรศัพท์สื่อสารขอให้ปิดเสียงไว้ทางที่ดีคุณควรจะอยู่ให้เงียบที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้เมื่อเวลาถึงเที่ยงคืนการทำงานของพวกคุณจะเริ่มต้นขึ้นเขาว่ากันแหละ
ลองดูนะครับ อ๋ออ๋อก็เป็นเรื่องปกตินี่ครับ
อุ้ยเขียนยาวๆไปไปเถอะเพื่อน
ไป
ไปกันดีกว่าฉันต้องอ่านกฎข้อหนึ่งเลยไหมมันมีกฎข้อหนึ่งด้วยนะ
ก็อ่านอะไรก็ได้นะครับ
กฎข้อหนึ่งเขียนว่าเดี๋ยวเราจะทำเสียงตามชุดทำไมเขียนใส่ชุดใส่ชุดหล่อแล้วทำเสียงหล่อได้ด้วยเหรอ
อ๋อ
ไม่เป็น
แน่นอนอยู่แล้วสิครับ
กฎข้อที่หนึ่งเมื่อเวลาถึงเที่ยงคืนผู้เยี่ยมชมทุกคนจะกรูกันเข้ามาต่อแถวหน้าที่หน้าคุณเพื่อคืนหนังสือที่ยืมกันไปคุณจะต้องตรวจเช็คหนังสือเหล่านั้นว่าตรงกับที่ถูกยืมไปไหมกรุณารับมาแค่หนังสือที่ถูกยืมและห้ามนำหนังสือที่ไม่ได้ถูกยืมกลับไปวางที่ชั้นด้วย
โอ้ easy ครับ
เดี๋ยวแต่บอกเขาบอกที่นี่ปิดแล้วนี่อย่าบอกนะว่าแต่ว่าตอนคืนเขารับแค่คืนหนังสือเหรอไม่ให้ยืมหรือเปล่าหรือไงฉันไม่เข้าใจ
อาอาจจะเป็นแบบเฉพาะพวก วี ไอ พี หรือเปล่านะครับ
วี ไอ พี เป็นไปได้
ใช
เนี่ยไม่เห็นมีสักคนเลยอ่ะนี่มันก็เที่ยงคืนแล้วนะครับ
นั่นเลย
ในกฎเขียนว่ากี่โมงเฮ้ยมีคนมาเอาคนที่เข้ามาจากไหนเนี่ย
กินยานะ ทำไม ไม่รู้คนอยู่ในห้องสมุดอยู่แล้วมั้ง
สวัสดีครับคืนหนังสือแล้วครับโอเคขอบคุณมากเลยครับวางไว้เลยครับผมโอ้ยโอ้ยสามสามเล่มเลย
เออ ได้ได้ตรวจเช็คสมุดด้วยนะว่าตรงมันไหม
โอ้สามเล่มเลยโอ้สี่เล่มเลยโอ้ห้าเล่มเลยโอเคขอบคุณมากครับ
อุ้ยอ่านหนังสือเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับ
อ่าเล่มแรกเขาคืนอ่านายนายลองนายลองบอกเลขให้หน่อยทั้งหมดเลย
ได้
อ่าบอกเลขมา
เลขแรกคือหนึ่งห้าเก้าห้า
หนึ่งห้าอ่ามีหนึ่งห้าเก้าห้ามี
โอเคงั้นงั้นเก็บนะ
เก็บเลยอ่าเลขต่อไป
เลขต่อไปห้าห้าหนึ่งสอง
ห้าห้าหนึ่งสองมี
โอเคเก็บ
ต่อไป
แปดสี่สองสาม
มี
โอเคเก็บ
แปดสี่สองสามต่อไปเลข
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งมี
โอเคเก็บหนึ่งหนึ่งสองศูนย์
ต่อไป มีหนึ่งหนึ่งสองศูนย์มี
โอเคเก็บโอเคหมดแล้ว
ต่อไป หมดแล้วโอเค
โอเคแล้วก็แล้วก็รออุ้ย
เขาบอกให้เพิ่มโอให้ด้วยถ้าเก็บได้แล้วโอเคนั่นเก็บแป๊บนึงนะ
สามี สามีสามี
เฮ้ยแป๊บนึงฉันเก็บก่อนห้าหนึ่งสองแปดสี่สองสามเฮ้ยเงียบดิฉันเก็บอยู่เนี่ยเมื่อกี้มีกี่เล่มนะเพื่อน
สามี มองข้างๆข้างๆ
มีมีห้าเล่มใช่ไหมเท่านี้โอเค ว้าย What's up สวัสดีสวัสดีครับต้องต้องการอะไรครับคืนหนังสือแล้วครับหรือยังไงโอ้ยโอเคครับโอ้ยหนังสือที่เหลือสินะขอบคุณมากครับผม
ใครครับ ใครครับ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวมึงไม่ตกใจบ้างเขาเลยเหรอ
ตกใจดิเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวตื่นเต้นเดี๋ยวตื่นเต้น
อุ้ย เขาไปไหนวะ
เข้ามาจากทางไหนวะเนี่ยอุ้ย
เฮ้ย
หายไปแล้ว
เอาไอ้คนเมื่อกี้ก็หาย
กล้องโปรเจคเตอร์ป่ะวะเดี๋ยวนะ
ผีหลอกคุณยานหลอน
เดี๋ยว นายเช็คหนังสือก่อนมีมีเล่มอะไรบ้าง
โอเค เลขแรกห้าสี่หนึ่งศูนย์
ห้าสี่หนึ่งศูนย์มี
โอเคเก็บก็เป็นคนปกตินี่
ต่อไปต่อไปอะไรเร็วๆ
สามสามสามศูนย์ศูนย์หนึ่ง
มี
โอเคเก็บ
ต่อไป
เก้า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 
ไม่มี
โอเคแล้วทำไงอะ
ต่อไป
หนึ่งสามหนึ่งสาม
ไม่มี
โอ้แปดแปดหนึ่งศูนย์
ไม่มี
แปดเจ็ดสองศูนย์
มาไม่มี
แล้วแล้วทำยังไงมันอยู่กับเราแล้วอะ
เขาบอกว่าเป็นนายนายนายใจเย็นนายใจเย็นเขาบอกว่าถ้าจุดชิ้นหนังสือเหล่านั้นตรงกับที่ยืมไปให้กรุณาเอามาคืนแค่หนังสือที่ถูกยืมเท่านั้นและห้ามหนังสือที่ไม่ได้ถูกยืมและไปวางที่ชั้นหนังสือไม่ได้มีอะไรที่ถูกยืมอันนี้เนี่ย
แล้วแล้วเราทำไงมันไม่ได้ถูกยืมแล้วมันมันคือหนังสือที่ไหนอะ
งั้นฉันว่าเราไปถามผู้จัดการคนนั้นไหม
ที่ที่อยู่ไหนไม่รู้
เดี๋ยวนะครับเขาประตูคณะปิดนี่
ใช่เขากลับไปแล้ว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วปิดเฉยเลย
เอ้ย
แล้วคนพูดเมื่อกี้เข้ามาได้ไงอ่ะ
ไม่ไม่รู้มันมันก็หาย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วหรือว่าเราต้อง เดี๋ยวฉันเห็นใครวิ่งผ่านตัวเมื่อกี้ตรงนั้นใช่ใครแวบ
บ้าไม่
อุ้ยใช่จริงๆนะหูแดงๆเมื่อกี้
ไม่มี ไม่มี
ไม่ชิบหายแล้วผีหลอกเอ้ยงั้นฉันว่าเอาหนังสือไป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 โยนไปโยนลงโถส้วมในน้ำไปไปไปห้องน้ำไปห้องน้ำไปห้องน้ำ
โอเคงั้นกลับไปไปที่ ห้องน้ำห้องน้ำ
ไปไปโยนทิ้งเลยเขาบอกครับไม่รู้ถ้าเราเก็บไว้อาจจะมีเรื่องเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นก็ได้งั้นเราเอาไปทิ้งเอาไปโยนน้ำลงโถส้วมลงชักโครกแล้วกดหนังสือที่ไม่ถูกยืมแม่งมีหลายเลขมากเลยเนี่ยเหลือสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งศูนย์เนี่ย
ได้ โอเค ฉันฉันโยนนะ
โยนเลยโยนโยนไปเลยโยนหมดเลยโยนมาเลยเออโยนทิ้งหมดโยนอีก เดี๋ยวหมดเออสวยกดชักโครกยัง
หมดแล้ว ปิด ยังไม่กด
กดด้วยกดเลยเออกดชักโครกเลยเออเสียงดังฟังชัดสวยเรียบร้อยโอ้ยนึกว่าจะมีอะไร อ่านั่นฉันอ่านกฎข้อต่อไปเลยแล้วนะ
ได้
กฎข้อที่สองหลังจากที่ไม่มีใครคืนหนังสือแล้วคุณจะต้องตรวจเช็ครอบๆว่ามีใครที่ยังไม่ได้คืนหนังสือหรือไม่ถ้าหากคุณมีเพื่อนนั่นดีมากจะต้องมีหนึ่งคนที่อยู่เคาน์เตอร์และอีกหนึ่งคนเดินตรวจตรากรุณาตรวจตราจนมั่นใจว่าทุกคนคืนหนังสือแล้วห้องสมุดแห่งแห่งนี้ไม่ได้มีแค่มนุษย์โปรดระวังตัวอย่างสม่ำเสมอ
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันด้วยความที่ฉันเป็นเพื่อนนายฉันจะเป็นคนเฝ้าเคาน์เตอร์เองเพื่อน
ฉันว่านะฉันว่านายเป็นคนที่ตรวจเช็คอะไรรอบคอบมากฉันจะเป็นคนอยู่เคาน์เตอร์เอง
ใครที่ถึงเคาน์เตอร์ก่อนได้เป็นคนคุมเคาน์เตอร์
เชิญตังตกซ้ายมือหนึ่งพันบาท
เฮ้ยเฮ้ยเก็บตังค์ก่อนเลยเอ้าไม่มีตังค์
แล้วกูวิ่งละ
เฮ้ยเฮ้ยลองออน
ฮ่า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 ไปเช็คซะเดี๋ยวฉันรอ
โอ้โห
เร็วไปเช็คให้หมด
ก็ได้วะโอ้ยขี้โกง
ไปเลย
Later.
โอ้มันไม่แฟร์เลยมันหลอกเราได้แบงค์พันนะโอ้โหแล้วแล้วดูดิโล่งขนาดนี้มันจะไม่มีใครได้ไงวะใครวะ เออ คุณครับ มาทำอะไรแถวนี้ครับเนี่ยลุง
เออกอไก่ฮอนกฮูกเออมีอะไรเหรอพ่อหนุ่มน้อยมีทำอะไรแถวนี้
โอ้เลือด เออ ลุงลุงลุงนั่นแหละมาทำอะไรแถวนี้แอบกินซอยจุ้ครับเลือดเต็มเลย
ลุงกำลังอ่านหนังสือกอไก่ถึงฮอนกฮูกอยู่
โอ้
มีอะไร
ใช่ใช่หนังสือที่ยืมไปหรือเปล่าครับ
ไม่รู้ลุงก็หยิบมามั่วอย่างนั้นแหละเขาให้ใส่ชื่อลุงลุงก็ใส่ชื่อแล้วก็เอาหนังสือนี่มาฟรีๆ
อ๋อน่าจะเป็นหนังสือที่ยืมโอ้โหอ๋อนี่เลือดแล้วบอกลุงอายเป็นเลือด
เออมีอะไรทำไม
ผมขอหนังสือคืนได้ไหมครับพอดีว่าเราจะปิดแล้วนะครับ
จะเอาไปอย่างนั้นนะเอาไปก็เอาไปลุงก็ไม่ได้ห้ามอะไรแล้วลุงก็ชอบเล็กน้อยอ่านก็ไม่ค่อยออกเอาไปนะลุงให้
โอเคโอเคครับงั้นไว้มายืมครั้งอื่นนะครับ
<laughs> ลุงไปก่อนละ
โอเคครับให้ผมไปส่งไหมไม่ต้องไปส่งอะไรแซมเม่แซมเม่
ตายแล้วมั้งไม่น่าเลยน่าจะไว้อะไรเอายังไม่ตายอีกนะว่าไงครับกำลัง
จะเจอผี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 
โอ้ยนายไม่ต้องตกใจแล้วมั้งเจ้าผีที่นี่มันคงเรื่องปกติแล้วล่ะหนังสือเล่มอะไรตอนต้องเช็คไหม
ไม่ปกไม่ปกติไม่ต้องเช็คจังมาเถอะเอาแต่
โอเคนั้นเอาหนังสือคืนก่อนแล้วกันเรียบร้อยใช่ไหมไม่มีใครแล้วใช่ไหมที่อื่นอ่ะมีแค่มีแค่เล่มเดียวเหรอ
ไม่ ไม่ไม่รู้ฉันเห็นผีคนเดียวฉันพี่กลับมาเลยฉันไปเช็คแล้วไม่เอาแล้ว
โอเคช่างมันนะไม่ต้องเช็คแล้วน่าจะคืนหมดแล้วแหละช่างกดข้อต่อไปเลยแล้วกันข้อต่อไปเขียนว่าเวลาตีสองโอเคเวลาช่วงนี้แหละตาของพวกคุณจะเริ่มมืดมัวแน่นอนว่าไม่ใช่เพราะทำงานหนักพวกคุณจะต้องตามหายาแก้อาการนี้ระวังสิ่งรอบข้างให้ดีและอย่างสิ่งและอย่างส่งเสียงดังเพราะว่าบางสิ่งที่อยู่ในความมืดมันมองเห็นคุณด้วยแย่ละเฮ้ยเออฉันฉันฉันหน้าหน้าเริ่มมืดจริงด้วย
โอเค อ๋อ เอ้ยเอ้ย
แย่แล้วเฮ้ยตอนนี้ฉันเห็นยาพอดีนี่นายทางนี้
แซมมี่ทำไม ทำไมนายแข็งเอ้าใครเนี่ย
นี่ นี่ฉันฉันเจอยาแล้วยารักษาอาการตาดำนี่ไงฉันจำได้ฉันเห็น
เอ้ยเอ้ยของฉันเขา เอ้ยเอ้ยของฉัน เอ้ยฉันก็มีเหมือนกันนี่เดี๋ยวเอ้ย
เฮ้ยเอ้ยอะไรอะขาวๆเฮ้ยมันขโมยยาไปแล้ว
ใครอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเออเดี๋ยวแซมมี่
ยาเอาเดี๋ยว
ฉันฉันมองไม่เห็นฉันมองไม่เห็น
เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยดำๆไปหนึ่งฉันขอกินยาก่อนฉันขอกินยาก่อนไปหนึ่งเออเออเออกินไปแล้วไม่เห็นเอ้ยโอ้นี่แล้วยังไง
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ มอง
เฮ้ยนายนี่ไป
มองไม่เห็น
นายนายเอางี้นายอยู่นี่เดี๋ยวฉันฉันไล่เอง
มองมอง ได้ได้ได้ไปไหน
เอายาขึ้นมานะเว้ยอุ้ยตัวอะไรเนี่ยเอาไป
นายอยู่ไหนอ่ะ
ฉันกำลังฉันโดนตัวอะไรตามอยู่ไม่รู้เอายาเพื่อนฉันคืนมานะไอ้เตี้ยเตี้ยไหนวะตู่มันถือดาบมันถือมีดเพื่อนมันถือมีด
ฉัน เฮ้ยอะไรอะไรนายเอ้านายนายกลับมาแล้ว
โอ้ยมันมันมัน มันมันถือมีดมันถือมีดมันถือมีดอยู่
อะไรเฮ้ยอะไรวะ
โอ้ยดีวะแล้วแล้วตรงไหนเอายานายไปไม่รู้ว่ามันมันจะมีตัวดำสองตัวอยู่ข้างนอกอ่ะเป็นผีอ่ะ
มันเป็นผีนายนายฉันมองไม่เห็นอะไรเลย
เจอ เจอแล้วใจตัวดำเอายามาเอายาขึ้นมาอุ้ยตัวหนึ่งก็ไล่ตัวหนึ่งก็หนีโอเคดีวะเพื่อนนายมีแผนไหม
เฮ้ย มีแผนไหมเอาย้ายฉันก่อนนั่นเลยคือแผน
กูรู้แผนคืออย่างนั้นอยากฉันอธิบายให้สถานการณ์ตอนนี้มันมีผีสองตัวไอ้ตัวหนึ่งถือมีดไอ้ตัวหนึ่งถือยาไอ้ตัวหนึ่งแต่ว่าไอ้ตัวหนึ่งมันไล่ล่าฉันไอ้ตัวหนึ่งมันวิ่งหนีมันเกรียนอ่ะนั่นน่ะมันย่ออยู่น่ะเอาไงดี
งั้น งั้นถ้าฉันออกไปออกไปล่อไอ้ตัวถือมีดแล้วนายก็ไปเอาไอ้ไปตามตัวนั้นโอเคไหม
อ่ะไปเลย
โอเคไปละมองไม่เห็นแล้วอ่ะมืดมาก
มันมันมันไม่เห็นนายตัวถือมีดอ่ะเดินกลับมาทางนี้ตามตามเสียงมาตามเสียงมาตรงไปตรงไป
เปิด เออเออได้ยินเสียงแล้วเอาไป
ไม่ไม่ไม่เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
เออนั่นแหละตรงนั้นมีตัวถือมีดตัวหนึ่งลองมองดีๆ
เออเออเอ้ยเห็นแล้วเอ้ยไอ้เจ้าหนู เห็นไหมเห็นไหม
เอายาขึ้นมา
อยากอยากได้ชีวิตเอ้ยมันมันมันถือมีดแล้ว
เอายาขึ้นมาไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยอย่าจุกเอายาขึ้นมา
อืม เออ
เอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ไอ้เตี้ย
มองไม่เห็นแล้วแต่บี้แล้วเข้าเรียกมือเขาหน่อย
เอายาอยู่ยาอยู่เอายาขึ้นมาไอ้ไอ้ไอ้
ไม่อย่าอย่าอย่าไปตามมานะแต่บี้มาตามนายไปแล้ว
ไอ้ โอ้ยมาตามฉันอยู่เอาไงดี
อ่ากลับเข้าเลย
มันไม่ยอมให้จริงๆด้วยว่ะไปนึงนะฉันต้องกระโดดทีไปแล้วไอ้
เอ้ย
ไอ้เนี่ย
เอ้ยเอ้ยได้แล้ว
นี่แน่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้แล้วแซมมี่
เอาไปเอาไปไปไป
ได้ยัง
กิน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 
โอเค เฮ้ยหายแล้วหายแล้ว
เป็นไงโอ้ยโอเคโอ้ยตกใจหมดเลย
มันมีสองตัวไปว่าตัวนั้นหายไปแล้วเท่ากับหายหมดแล้วดิ
โอ้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วโอ้ยกด
ไหนออกไปสำรวจเลย
กดข้อที่สี่
หายไปยัง
เวลาตีสามถึงตีสามครึ่งหากมีเสียงกระจกแตกขึ้นมาระหว่างเวลานี้แสดงว่ามีผู้บุกรุกเข้าอุ้ยเสียงกระจกแตกเลยเข้ามาในห้องสมุดแล้วผู้คุณจะต้องหนีไปที่ชั้นใต้ดินมันจะตามคุณมาอย่างแน่นอนเพราะงั้นคุณกรุณาหาที่แอบให้เนียนที่สุดดูไหนว่าห้องใต้ดินเนี่ย
อืม อืม ชั้นใต้ดินอยู่ไหนไหนรู้เหรอ
ไม่รู้เอางี้ฉันหาทางนี้นางก็ตามมาด้วยโอเคไม่ต้องแยกกันฉันฉันฉันเจอผีอยู่ไหนวะเนี่ยใต้ดิน
โอเค
One hour later.
โอ้ยนี่ห้องใต้ดินอยู่แค่นี้เองมาเร็ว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 
ใกล้ๆนายเดินไปไหนมาเมื่อกี้
เสียงอะไรจากข้างบนอ่ะฉันได้เสียงอ่ะกระจกแตกอีกแล้วเพื่อนหลายบานเลยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไม่รู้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 อืมอุ้ยเอ้ยนี่มัน
นี่เหรอห้องใต้ดินมีแก๊งหนึ่งแก๊งสองแก๊งสามปลอดภัยยังไงวะเนี่ย
ที่ปลอดภัย เอ้ยแก๊งนี่มันเขาอยู่เป็นแก๊ง
เหมือนเหมือนเหมือนมันจะมาแล้วงั้นฉันอยู่แก๊งแก๊งสิบแก๊งอยู่ตรงนี้กัน
อืมไปด้วยเลย
ตรงนี้น่าจะเนียนกว่าฉันบอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร
อะไรเจออะไร
เมื่อกี้มันคือตัวอะไรไม่รู้
ไหนไม่มี
นายเราดูนะเฮ้ย
เหมือนกูเห็นละเหมือนกูเห็นละตัวชมพูชมพูปะไปนึงนะเพื่อนไปนึงไปนึงอืม
ใช่ มันจะตามเข้ามาในนี้ปะวะ
โดดโดดโดดข้ามจะติดอะชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
จะไปแล้ว
รอด้วยรอฉันด้วยเกียร์ เอากล่องมาทำไมเอากล่องมาทำไม
วางไว้ วางไว้ระเบิด
มันจะเจอเราไหมอะเกียร์
ไม่รู้อ่ะ
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
นี่ให้เราเจอเราจะฉันเจอทางออกแล้วออกกัน
ไหนออกยังไงมันเป็นกระจก อ๋อตอนนี้เงินก็ไม่ได้นะเพื่อนจะบอกก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเอาเงินไปจ่ายค่าค่าบ้านด้วยไม่งั้นบ้านโดนยึดอีก
โอ้แล้วแล้วแล้วเราจะรอดไปหรอเราจะตายแล้วไม่แจกคาบ้านด้วยนะ
รอต้องรอต้องรอต้องรอดเงียบไว้เงียบไว้ อย่าไว้นะฉันได้เสียงอะไรวะตัวฉันได้เสียงสัตว์ประหลาดอะยัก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 อะดีไหม
มันมายังวะ ได้ยินเหมือนกัน
อยู่ตรงนั้นไหม
เฮ้ยเนี่ยใกล้ๆมันอยู่ข้างนอกเหรอ
เฮ้ยนี่เสียงใกล้มากเลย มุดก่อนมุดก่อนเจอไหม
ไม่ใช่ไม่เจอไม่เจอตามมา
โอเคหรือว่ามันเข้ามาแล้ววะเราออกไปข้างนอกไหม เฮ้ยอะไรแวบ
ตามไป ตามมันไปมัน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 จะไม่หันหลังกลับมาฉันเชื่ออย่างนั้นโอเค
อุ้ยมันไม่เจอเรา
ตามมันไป
ตามมาทำไมเนี่ยทำไมไม่กลับไม่ออกไปข้างนอกอ่ะให้เราหาทางออกไปข้างนอกไหมแล้วก็ขังมาอยู่นี้
มันจะ ใช่ไงข้างหน้าคือทางออกมันจะต้องไม่หันหลังกลับมาแน่นอนถ้ามันหันหลังกลับมานะฉันเอาหัวเป็นประกันเลย
โอเคโอเค หาเราอยู่ โอ้ยไม่หาจริงด้วย
เห็นไหม เอ๊
มันคือผู้บุกรุกบ้านอะไรวะตัวหัวอย่างชมพูเลย
ไปยัง โอ้ยมันอยู่นี่
ฮัลโหล
เอ้ย
หยอกเล่นฮัลโหล
เราเราอย่าตายได้แล้ว
โอเคจังหวะนี้แหละได้เวลาวิ่งเลยเพื่อนไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปิดประตูข้างในเลยปิดประตูอ้า
เฮ้ยเฮ้ยโอ้มาตีฉันมาตีกู
อ้าอ้า
มาตี ล็อกล็อกนี่เรียบร้อยยับแจเลยยับแจเลยล็อกกุญแจเลย
อืมออกมาไม่ได้ว้าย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 ออกมาไม่ได้ว้าย
ว้ายติดไปเลยสิน้องน้องน้องรู้เปล่ากระจกนี้มันแข็งขนาดไหนไอ้น้อง
ว้าย เออกระจอก
อะไรจะทำทรงตุ๊กกระจกโชว์งั้นเนี่ย
ไปเถอะรีบรีบขึ้นข้างบนอะ
ถ้าตัวจริงนี่คือฮาเลยนะไปเพื่อนไปไปเลยเด้อ โอ้ยเจ็บว่ะมันตบฉันเมื่อกี้
นายโดนมันตกอ่ะแล้วตัวข้างบนไปยังอ่ะ
อืมมันมีอีกตัวเหรอไม่น่ามีแล้ว
ไปที่นายได้ยินเสียงข้างบนด้วยนี่
ไม่น่ามีแล้วมั้งคิดเองหรือเปล่าเพื่อน
มีรอ
ถ้ามีอีกมันคงตลกอ่ะ กฎต่อไปกฎข้อที่ห้าเวลาตีสี่พวกคุณจะต้องออกมาจากที่นี่ที่คุณแอบและกลับไปประจำที่ที่ไวที่สุดโอเคเรามาละผู้ดูแลห้องสมุดจะนำหนังสือมาให้พวกคุณคุณจะต้องนำหนังสือเหล่านี้ไปไว้บนชั้นคุณจะต้องวางไว้ครบทุกเล่มด้วยเขาว่ากันแหละไหนอะคนไหนอะ
โอเค
โอ้ยมองอะไรไปช่วยยกหน่อยบักหำ
เออเออไปช่วยยกดิ
วางวางวางเลยครับวางเลย
เอานี่ไปวางให้หมดทุกเล่มแล้วกันนะถ้าไม่เล่มไม่ทุกเล่มก็โดนเยอะดี
ฉันว่าฉันว่าไม่ใช่ที่ตรงนี้แน่เลยใช่ที่ตรงนี้ไหมครับที่ต้องวาง
ไม่ใช่
อ๋อแปลว่างั้นน่าจะข้างบนใช่ไหมครับ
บนนู่น
โอเค
เร็ว
เออเร็วเร็วจะไม่เร็วเร็ว
ครับครับไปอยู่ครับน่าจะเขายกเองนะสั่งขนาดนี้ไปแล้วเพื่อนตรงไหนวะข้างบนนู้นเหรอ
เออ หนังแปลว่าหนังสือแปลว่าหนังสือเยอะมากแน่เลยเขาถึง
เร็วเร็ว
โอ้ยครับ
ฉันไม่มีเวลาโม่เล่นพวกแกนะเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นมันก็มาแล้ว
อะไรอีกอะพอแล้วตรงนี้เหรอ
ใช่ชอบเต็มแล้ว
โอเค โหหลายเล่มเลยเพื่อน
โอเค มีอะไรไหมครับ
ไม่มีแล้วพวกแกก็ทำงานในสิทธิ์กันแล้วกันนะไปละ
โอเคครับอย่างนั้นจะมีมนุษย์อยู่นะอย่างนั้นก็จะมีคนนะเขาจะเป็นคน
เฮ้ย คนบ้าบอนายดิไม่เห็นแล้วมาตอนหน้าตาเลยรีบเก็บเลยเพื่อนรีบใส่เร็ว เร็วเร็วเร็วใส่เร็วใส่ใส่แต่งสีเรียบร้อยใส่ทุกเล่มเลยอุ้ยนายเห็นไหมเขาอ่านไปตอนตาฉันเลยเพื่อนเยอะทั้งหมดเยอะทั้งหมดโอเคเยอะที
เห็น โอ้เยอะ สมุดมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะมากมีเป็นสิบเล่มเลยที่นี่มันจะไม่มีคนจริงๆเลยวะเพื่อนเราจากพวกเราเนี่ยรู้ว่ามันก็ไม่ใช่คนเพื่อน
นี่มี หรือว่าฉันว่าหัวชมพูตอนแรกอาจจะเป็นคนก็ได้นะ
ไม่ตอนแรกไม่ใช่เป็นคนบ้านนายดิก็จะบอกฉันเจอมันวิ่งอยู่แถวข้างหลังเราอ่ะแล้วอยู่มันก็หายไปเลยมันไม่ใช่คน
มันคือคน
คนอะไรคนอะไรวิ่งวิ่งได้แบบนั้นแล้วก็หายไปในหลังกำแพงอะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า มายากลมายากลมายากล
ขอให้นายเจอคนที่โชว์มันจะโกนหัวขาดโชว์นะแล้วมันจะฮามากเลย
อ๋อ โอเคครับผู้เล่น
โอเคฉันใส่ครบแล้วนายใส่ครบยัง
มาครบแล้วเหมือนกันมีแค่นี้เหรอ
หนังสือมันก็อ่ะสองเล่มตรงนี้อ่ะแยกแบ่งๆกันไปใส่ได้แค่นี้แหละหมดแล้วโอเคกฎข้อนี้ถือว่าเราผ่ ใช่ไหม
Easy easy ชิวๆว่ะไม่ไม่มีอะไรเลย
โอเคผ่าน ต่อไปกฎข้อที่หกเมื่อเวลาตีสี่ห้าสิบมาเยือนความมืดที่มากกว่าไฟดับมันกลับมาอีกแล้วตอนนี้บางสิ่งที่อยู่ในกฎข้อที่สามกลับมาหาพวกคุณกำลังเดินตามหาเสียงของระฆังไปจนกว่าพวกคุณจะเจอกับแสงสว่างและขอให้พวกคุณโชคดีกฎข้อสามคืออะไรนะตามืดมัวแล้วก็
กฎข้อสามที่เราที่ที่เราตามมืด
ไอ้พวกนั้นจะกลับมาอีกแล้วเหรอพวกเด็กนั้นน่ะ
อย่าบอกนะเราตามมืดนะตอนเนี้ย
ตาจะมืดแล้วเพื่อน
เออฉันก็มืดเหมือนกัน
มองอะไรไม่เห็นเลยเอาไงดีฟังเสียงหาเสียงระฆังเร็ว
เออ โอเค
เฮ้ยจริงไหม
เฮ้ย ได้ยินนิดเฮ้ยตาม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 เขาบอกตามเสียงนะทาง
เอาไง ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้
ทางทางนั้นเหรอ
โอ้ยข้างหน้าทางนี้ที่ทางนี้
โอเค
เร็ว ซ้ายทางนี้
นายอย่าเดินเร็วดิค่อยๆเดิน
ฉันไม่ได้ยินแล้ว
เฮ้ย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 
แล้วมึงตีกูทำไมล่ะ
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉัน
ใคร
ไม่รู้
อะไรวะฉันไม่มีทางนี้ฉันฉันได้ยินเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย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 ไม่ใช่ไหมไม่ใช่ฉัน
ไอ้ดำไอ้ดำมาทำไมอีกแล้วเพื่อนไอ้ไอ้ไอ้ดำตายิ้ม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันยิ้มมันยิ้ม
เฮ้ยเอ้ยนี่ไงนี่
เฮ้ย เฮ้ยมันป่วนมันป่วน
เฮ้ยฉันได้เสียงระฆังมาจากทางนี้
เฮ้ยเราต้องตาม
โอ้ยไอ้ดำไอ้ดำ
จับเบอร์อย่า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 อ้ย่าเอ้ยมันมันแค่ป่วนโอ้ยทาง
เอ ย นี่เหรอ ไม่ใช่นี่
ไม่ใช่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 นี่
นี่มันจะ นี่มันจากข้างหน้าเฮ้ยเฮ้ยไอ้อย่าเข้ามา
เฮ้ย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  ไปแล้ว
ไอ้ดำโตโคตรเกรียนเลยระฆังได้เสียงจากข้างหน้าเยอะ
ไอ้ดำเป็นเพื่อนไก่เทาปะวะ
ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยห้องซ้ายเฮ้ยเสียงมาจากห้องซ้าย
ห้องนี้เหรอ
ใช่
นายอุดมาดิเอออย่ามา
อ๋อ
ไอ้น้องไอ้น้องไม่ได้มาเลยนึงแล้วระฆังดับไปแล้วเพื่อน
ประตูเปลี่ยน อ้าวแปลว่าเรานี่คือนี่คือแสงสว่างเหรอที่เขาบอก
แสงสว่างเหรอ
เราจะเราเราเราจะหายไหม
ไม่รู้อ่ะนี่ไงตอบคำถามเพื่อเปิดประตูเฮ้ยหายแล้ว
เอ้า หายแล้วเอาแปลว่านี่
แต่ว่าต้องตอบคำถามเพื่อเปิดประตูก่อน
คืออะไรวะ
คืออะไรอ่ะแล้วคำถามคืออะไรอ่ะ
เออ
ตอบคำถามเพื่อออกจากห้องนี้ยังไงที่ไหนเมื่อไหร่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้คำใบ้งั้นเราฉันขอผู้ฉันขอคำใบ้มีไหม
ขอคำใบ้หน่อย Answer is name of tale
คืออะไรอ่ะชื่อของนิทาน
เออหรือว่าต้องดูป้ายพวกนี้หรอคือยังไงคำใบ้ชื่อของนิทานแล้วเราต้องเขียนกระดาษจากไหนสมุดก็ไม่มี
ชื่อของนิทานแปลว่ามันจะมันแปลว่าจะมีคำใบ้อื่นมีคำใบ้อื่นไหม
ขอคำใบ้อื่นอีก
มีเก้าอี้อยู่สี่ตัวคืออะไรวะ
เก้าอี้ตัวหนึ่งนี่เก้าอี้
เก้าอี้ตัวหนึ่งเปิดขาย
เปิดบาปเจ็ดประการให้ก้าวข้ามผ่านโลก
ผ่านโลกา
ฮาโลกาเออนั่นแหละจุดจบของเรื่องราว
จุดจบของเรื่องราวอยู่
อยู่ณเมืองลอยฟ้า
ณเมืองลอยฟ้า
What is tale name
What is tale name
แล้วก็จบออม
นายเคยอ่านหนังสือเพราะว่าฉันไม่อ่านฉันเคยแค่อ่านนิทาน
Tale Runner
เฮ้ยเป็นไปได้ตอบเลย Tale Runner อืม
มั่วแล้วเพื่อน
มาตอบได้สามครั้งก็ตอบเลย Tale
อันนี้เก้าอี้ตรงนี้มีสี่ตัวเนี่ย
เรลรันเนอร์ถ้าตอบเลย
เนี่ย ถูกไหม
ไม่น่าใช่นะหรือมันคือชื่อหนังสือสักเล่มหนึ่งวะ
หนังสือเรื่องอะไรวะฉันไม่เคยอ่านเลยอ่ะ
ฉันว่ามันอาจจะเป็นหนังสือชื่อดังก็ได้นะ
หรือว่ามีเล่มหนึ่ง
อะไร
True Legend
ไม่มูไม่ชื่อหรอกไอไอไอเรื่องนั้นมันมีแค่คนที่เท่คือคนที่ชื่อเหมือนฉันลงเลย Tale Runner
เคียวเคียวยะผิดแล้ว Tale Runner ไม่ถูกเห็นไหมทูฉันว่าไม่น่าจะเป็น
ไม่ใช่
True Legend ฉันเอง
ทุลินเจนอะไร
ฉันชอบยูเซมาก
เรื่องไม่เรื่องนั้นเคียวยะเท่สุด
ฉันเองฉันจะใส่ลงไป ไม่ฉันจะใส่ลงไปเอง
แกแกมาในคู่ปรับเคียวยะเอ้ย
True Legend มังกรยูเซจงพังอาจ
อืมผิดแน่นอนนายก็ไม่ถูกไม่ถูก
ว้าถูกฮ่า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 
เอ้า มาแปลว่าเคียวยะถูก
ไม่ขยะเกถ้าถูกเว้ยอ่า
เอ้าแล้วแล้วทำไงอ่ะ
แล้วแล้วแล้วประตูเปิดไงต่อเนี่ย
เอาจะมีกุญแจด้วย
หรือว่าเอามีเหรออ๋อก็เปิดดิ
เอาเปิดเปิดไม่ได้
ตรงพื้นเออ
เอ้า easy เกิน
ว้ายสวยเพื่อนสวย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 เฮ้ยกดกดกดต่อไปกดข้อที่เจ็ดเวลาตีห้าครึ่งแสงแดดเริ่มมาเยือนที่ห้องสมุดแห่งนี้หน้าสุดท้ายของค่ำคืนนี้ไม่มีอะไรมากเพียงแค่พวกคุณอยู่รอจนกว่าจะหกโมงเช้าและออกจากที่นี่ไปได้เขาว่างั้นแหละ
แล้วไงต่อวะ
Later.
แล้ว
ใช่ยังอ่ะ
เช้าแล้ว
ใช่เหรอประตูไปยัง
แต่ประตูยังไม่เปิดเลยมันตีห้ากว่าเองต้องรอสักพักหนึ่งอ่ะเอานายมาเฝ้าประตูเดี๋ยวฉันไปหาไอ้นั่นก่อนไอ้ไอ้ใครนะบรรณรักษ์
โอเค ได้ โอเค
บรรณรักษ์ขอเงินหน่อยเออว่ะชิบหายแล้วเป็นผีนี่ว่ะ
หน้าผีเหรอ ไปแล้ว
บรรณรักษ์หกโมงแล้วขอตังค์หน่อยเด้อคนละห้าร้อยอ่ะ
โอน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 บัญชีที่เคยส่งไปในข้อมูลเลย
อ๋อเออว่ะนายนายส่งใช่ไหมแต่มัน
เออฉันส่งโอนไปเลย
ธนาคารนายดิ
เออเอามาทั้งหมดเลยค่ะเว้ย
<laughs> ขอบคุณที่มาเล่นกันสนุกกันที่นี่เดี๋ยวเงินโอนไปที่หลังแต่ตอนนี้ขอไปก่อนฮิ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 
ข้าเหมือนไอตัวที่มันชื่อว่าไอ้นั่นเลยใครนะตัวที่อยู่ซีซั่นสี่อ่ะ
เอ เอซี
ไม่ใช่ในซีซั่นห้าซีซั่นสี่อ่ะชื่ออะไรนะนั่นแหละสักอย่างหนึ่งจะไม่ได้ไปดีกว่าไหม
เอาเหรอ เออ
เออมันชื่อซอสไปแล้วเพื่อนนอนดีกว่านอนดีกว่าอะไรวะกลับบ้านดีกว่า
เออ